ฮิตาชิแล้วก็อะไรอีกลูก
แคท
แคท
ชื่ออะไรบ้าง
ชื่ออะไรบ้างแคทแคทชื่ออะไร
FC ตัวเล็กครับ
ชื่ออะไร
เจ้า
เจ้าอะไร
เจ้าอะไรกาอะไร
กา
กาอะไรที่เป็นแมวอ่ะกาอะไร
กาฟิว
เอ๊ะ <laughs> เอาให้รางวัล
แล้วสีส้มอ่ะสีส้มชื่ออะไรเจ้าอะไรไอฮิตาชิชื่ออะไร
อ่ะ
สี่
เจ้าอะไร
มีอะไรลูก มีอะไร ที่เป็นปลามีอะไร มีมุ้ง
มีโม
เอาให้รางวัล ครับโอ้มารยาทดีมากๆเลย
ถือที่ถือที่ถือถือ
ถ่ายรูปอ่ะ
ถือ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  ถือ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 คนละแผ่นกับป้า
<laughs>
แห่งรุ่นอยู่แห่งยานไปเห็นอยู่มากเห็นรถอยู่ก็เลยเอ้าเดี๋ยวพ่อพาไป
อย่าบังหน้าอย่าบังหน้า เอาลงข้างล่างอย่าบังหน้า
ข้างล่างอย่าบังหน้า
ครับ ถ่ายกล้อง <laughs> ว่าต้อง
เอาแล้วคันนี้ชื่ออะไรเนี่ยเทเลอร์นะ
ครับ เจ้าไผ่กล้วย
ไผ่เขียว
ไผ่เขียว
เอาก้านกล้วยใกล้เสร็จยัง
ใกล้เสร็จแล้ว
เฮ้ย FC ตัวยง
เบิ่งตลอด มากหลายวัดเพลงเลย
เทน
อันนี้อะไรนะ
ซับไตเติ้ลขึ้นเนี่ย
อันนี้อะไรนะ
เป็นเทน
อันนี้
อ๋อนี่เป็นเทนไหนดราก้อนบอลอยู่ไหน
ไหนดราก้อนบอลอ่ะคันไหนใช่ไหมจอดอยู่นู่นใช่ไหมลูก
ใช่
แล้วนี่ล่ะนี่อะไรอะไร
หน้ายาว
หน้ายาว <laughs> สุดยอดครับผม สิกลับเลยเดี๋ยวไปเนี่ย
หมอครับก็ว่าเดี๋ยวคุยหรือนั่นจะนายเป็นไดไก่แล้วไปกุดัง
ใกล้แล้วมื้อนี้
ไปท่านไหนครับเข้าไปนี่ติกุดัง
บอ
หมอย้อนเข้าไปทางแบบ
หนาลงวน
หนาโอ้หนาลงวน
ตรงขามละซอยบ้านน้องพลล่ะน้อง
ครับครับ พอดีเลยไก่ไปแล้วเดี๋ยวที่แรกมาที่บ้านยานบ่อยู่ก็เลยเห็นแต่หย่องหย่องมันเห็นอย่างนี้ว่าว่าสิอยู่อยู่ว่ารถอยู่ตัวนั้นว่า
สิไปชลบุรีนี่แหละด่วนมาพอดีไปเอารถ ไปเอาไอ้กันดำขึ้นมา เอาขึ้นมาขายเพิ่นฝากขาย
อ๋อรบกวนให้ผู้ใดถ่ายรูปให้แน่นอนบาดนี้เนาะ
อ้วนมาถ่ายรูปมานี่แหละ
เห็นอ้วนดำซิ่งมื้อนี้
สวัสดี
ตัวเป็นๆ โอ้มาถึงจังหวะอยู่มื้อนี้ผมพาหลายเที่ยวอยู่เด้แต่ส่วนหลายบ่ได้พาเพิ่นมานำดอก พอดีมื้อนี้บ่ได้ไปไกล
ให้รูปไปไอ้แล้วนะ
นะ พอปกติเรียนสายอีสานเฮาเราไปเบิดทุกหม่องครับรบกวนจังหน่อยนะเอ้ยตัวเป็นๆอยู่แล้ว
อยู่อนุบาลอะไรแล้วครับลูกอยู่ที่เรียนอนุบาลอะไรแล้ว
ยังไม่เข้าครับผมเข้าแบบนี้แหละครับ
อ๋อ
มันก็4 ปีเรื่องเดือนเมื่อกี้เลยครับ
เฮ้
ที่21
ยหลุบรอไป อะ
มาถือ สติ๊กเกอร์ไว้
เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยว <laughs> อ่ะ
มันหย่อนนะครับ
เราให้
โอ้ยย้อนแสงพอดีนะ แม่เอาพอดีเอามา
นะ มองกล้องมองกล้องมองกล้องก่อน
เอากล้อง โอเคครับผม เป็นไงทีนี้โอเคอ่ะสติ๊กเกอร์ไม่อยากได้อะไร
<laughs> อันนี้ของใครเนี่ยสติกเกอร์นี่ของใครเนี่ย
นี่ของใคร
รถดั้มซิ่ง ดินด่วน
รู้จักไหมดั้มซิ่ง ดินด่วน มีใครอีก
มีใครอีก
มีใครอีก รถดำสวยๆอะไรจ้าอะไร
จรัส
แล้วใครอีก ช่างอะไร ช่างอะไร <laughs> ช่างมันเถอะ <laughs>
ได้ยินซับนี่มันโอ้ยมันพอเบิ่งอยู่ในเฝ้าโดดเรียนมาเนี่ย
ไปน้ำตลอดเตะ
บ่ครับเฉพาะใกล้ๆนี่แหละมามื้อนี้ก็ไป้มาจากบ้านไผ่แล้วก็มาพยัคฆ์ก็สิอ้อมกลับ
โอ ไปเอาของมาจากไหน
ของมาจากขอนแก่นเฮาครับ
โอ้จากบันไพ่นั่นเตะ
บ่ครับอยู่ขอนแก่นเลยอยู่ในขอนแก่นแหละผม
แล้วก็แล่นท่องแถวนี้
กับคนขอนแก่นนั่นแหละ ยางมิชลินยางรถนี่แหละ
เต
ครับผม
ส่งโรงงานมิชลินป่ะ
เป็นผมเป็นซับอีกเทื่อนึงบริษัทผมเป็นซับอีกเทื่อนึง
อ๋อ
แหลมทรงกระจายอีสานเฮานี่แหละ
นั่นนี่ถือใจหรอก
มี อยู่สองย่อส่งอยู่นี่มียากับยาง
ยาส่งไอ้พวกกันร้านยาร้านยังเนี่ย
ยา แม่นครับผมยาแก้ไอของเครือเสือดาว
ฮะ <laughs> อ้วนมาแล้วอ้วนมาหอนแล้วอ้วนมาหอนแล้วทำนี่ละขอไปตัวนี้ละ
โอเคงั้นสวัสดีสวัสดีครับก่อนกลับก่อนครับครับผมครับผม
ครับ
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวแวะมาหาไหม
ครับ
เดี๋ยวแวะมาเห็นทำไม ครับผม
อย่าจมออกคลิปมารยาทบ่ดีจงออกคลิปบ่ได้ไม่ใช่ขี้เหนียว
น่าเห็นไหมพี่ยอง เห็นไหม เห็นไหมเห็นแล้วไหม รอไหมรอไหม โอเค ยอดยอด
ไง ไงขี้เหนียวใส่ขนตาปลอมรุดออกมาละวัน เอาแล้วเข้าไปด้วยนี่แหละอ้วนเอารถไปจอดนั่งพี่เอามาจอดทั้งพี่อ้วน เราจะออกเดินทางไปชลบุรีครับ ยายขี้เหนียวแต่งตัวตั้งแต่ตี 4รออ้วนอ้วนเอาไดไปซ่อมอยู่ ไดรถไปซ่อมก็ไม่ได้หรอกก็เลยรอไปพร้อมกัน แล้วออกเดินทางกันเลยครับ เอายองซื้อไปสัมผัสอ้วนเนี่ยมันขึ้นได้บ้างยัง ซื้อไปสัมผัสไปสัมผัส ออกได้เลยนะ สัมผัส
อะไรครับ
แย่ไหม
มีแก ไม่ได้ตีน้ำครับ
ได้เห็นทิ้งน้ำ
ครับ อยู่ข้างในบ้านนี่ ครับดีด้วยอย่าบักดีเลย เอากุญแจมาสั่นเดี๋ยวมาให้
ไปเอามา
ฝากด้วยค่ะ
<laughs> ฝากด้วยกันเกี่ยง เอาถ่ายกล่องมาราธอนเนาะ แทมแทมแทม60,000 กิโล <laughs> กินง่ายปะเนี่ยไอเจไปน้ำปะเนี่ย ไอเจไม่ได้ไป เอาไว้น้ำมันนั่นน่ะ เจียว่างปะวะ
มาอยู่เที่ย
<laughs> อยู่ที่นี่แหละ บ้า เสียงเครื่องไหม โอ้ทอเป็นแบบดีเลยวะ เปลี่ยนผักดีแปดบางอย่างผักได้เลยเนี่ย แน่นอนแน่นอน โอ้เป็นติดวิมไม่ได้นี่นะ ตั้งแต่ไหนนี่ว่าสมัยพระเจ้าเขากินเกียบป่ะนี่
แล้วอะไรไปติดเนาะ
แอร์เย็นป่ะ
เนี่ยปรับตามสภาพอากาศ
บ่มี <laughs> บ่มี
มีมันมีความอยู่แต่วันเป็นยังไงกูมันบ่อยสายพันธุ์เลย
อ๋อ โอ้ยังทอไหม มีโก้ขนาด
เฉย
นิ่มบ่ยัง นิ่มบ่แว่นแหลม
มันก็อย่างนั้นอยู่แต่ว่าใส่ไมโครพอดี
นิ่มโม่มาดิ
แม่น
เวลาแลนเป็นไงก็ต้องเอามาโค้ไปนั่นเลย
แต่ว่าคันแล่นรถเปล่ามันจะมันเป็นแข็งๆแหนบหนาหลายโพด
เป็นรถไฟฟ้า
ระบบหนีภัย กันขโมย
นี่ไปเลยก็ไปแล้ว
ไอเต้ไปไถนา
แต่ว่าไม่ได้เอารถคันนั้นมานั่งติดเลย
คันไหน เอามา คันไรโอ้คันนั้นน่ะมันมีเก่งบ่ ครับ
ดูดเลยครับดูดลมดูดธรรมดาครับ
ฝนสิตกอีกบ่พี่น้อง
ตกแล้ว ล็อกไหนวะเนี่ย
บ่หรอกครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง ย่างมาสัมภาษณ์ ย่างมาสัมภาษณ์นี่ รายการพลวาบ่ บ่รู้
เป็นไง เฮียยองจัดให้ไหม
10 นาทีแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ตัดอีกติ
เนี่ย